รอบนี้คณะกรรมการ ทีมงานบอกว่าเราจะไม่เก็บดอกไม้แล้วนะครับเพราะว่ารอบหน้านี้เราจะไม่มีการมอบดอกไม้แล้วรอบหน้าเราจะประกาศผู้เข้ารอบหกคนสุดท้ายรวมถึงการประกาศตำแหน่งนะฮะที่โอ้โหวันนี้เข้มข้นเหลือเกินครับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน กองเชียร์นี่โอ้โหขนาดหนักเลยนะฮะ หมู่สามหมู่สามอ่าจ๊ะ โอ้ย เกินหน้าเกินตานะ แล้วผมผมไม่บอกว่าผมอยู่หมู่ไหนนะ ไม่ของผมไม่มีผลนะ ครับนี่นะ ร้านรองเท้ามือสองครับ ส่งเข้าประกวดนี้เขาเป็นเจ้าของร้านด้วย ครับผมเดินรอบสองเสร็จแล้วเชิญผู้เข้าประกวดพักผ่อนด้านหลังเวทีครับเดี๋ยวเราเจอกันรอบที่สามซึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะฮะ เราจะมาลุ้นกันครับใคร จะ ได้ตำแหน่งนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ทางกองประกวดได้จัดสรรไว้นะครับ สรุปว่าเชียร์ทุกหมู่เลยใช่ไหมฮะอ่านะฮะ หมู่อะไรเบอร์เจ็ด ผาสุขพัฒนาอ๋อครับ เบอร์แปดครับอ่าบ้านดอนเจริญนะฮะ แล้วก็หมายเลขเก้าครับบ้านน้ำครกใหม่พัฒนา หมายเลขสิบบ้านน้ำครกใหม่เกาะสวรรค์นี่เจ้าถิ่นนะอ่าเขาใช้พื้นที่เขาต้องเกรงใจหน่อยนะครับ นะครับขอบคุณมากครับหมายเลขสิบเอ็ดครับนางมัชฌิมาลัมมยศนะฮะหมู่สิบเอ็ดบ้านนายแห้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยครับนี่มาแล้วฮะ ให้โอกาสกรี๊ดดังๆกรี๊ดดังๆ นี่ผมว่าเชียร์ข้ามหมู่บ้านนะเนี่ย อ๋อผมรู้แล้วเมื่อก่อนเราเป็นหมู่บ้านเดียวกันใช่ไหมอ่า นะฮะเราเป็นหมู่บ้านใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ประสิทธิ์ ชอบประกาศถูกบ่อย ครับผมหมายเลขสิบสองนะครับ